อันนี้ก็ ได้นะลูก
ฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
คะ
ครับผมวันนี้อยู่ที่งาน The Way of Live with Oligio ครับผม
ครับ
ก็เป็นเครื่องโปรดของบิวกิ้น
ใช่อ่ะแล้วไม่ได้เป็นเครื่องโปรดพีพีเหรอ
เหมือนกันเพราะเธอชวนไงก็เลยไปทำด้วย
อ่า ฉันไปทำเพราะว่ามันดี
เออ
จริงๆแล้วก็วันนี้ก็ดีใจมากที่ได้มางานของทาง Oligio แล้วก็ได้พบปะกับคุณหมอของพีพีที่พีพีไปหามาร่วมครึ่งของแขกในวันนี้ก็เป็นเกียรติของผมจริงๆนะฮะ
เครื่องนี้ดียังไงคะ
รู้ได้ไงว่าครึ่งหนึ่ง
อ้าวเดินเห็นทักทุกคนเลยวันนี้
อาจจะทุกคนก็ได้
<laughs>
เครื่องนี้ดีดียังไงคะ
มันดียังไงครับ
อะไรนะครับ
มันดียังไง
พีพี
ก็เชื่อเครื่องนี้นะครับเป็น Oligio ก็จะเป็นเครื่องที่ช่วยยกกระชับครับผมแล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยดูแน่นขึ้นดูแบบว่าตึงขึ้นด้วยครับผมช่วยกระตุ้นคอลลาเจนภายใต้ผิวครับผมทำให้ผิวเรารู้สึกมันฟูขึ้นครับ
แล้วก็เรียบเนียนขึ้นด้วยครับ
ใช่ครับมันเนียนอย่างเงี้ยนะเนียนอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
แต่ที่หลายคนงงว่าแบบอย่างเราสองคนต้องมีจุดบกพร่องตรงไหนอะไรยังไงคะ
ก็จริงๆจริงๆคนเนี่ยจะจะชอบคิดว่าหมายถึงว่าเรื่องของการยกกระชับนะฮะมันอาจจะต้องเหมือนกับว่าเอ๊ะอายุสามสิบขึ้นไปหรือว่าต้องเริ่ม aging แล้วหรือเปล่าเราถึงที่จะเริ่มมายกกระชับนะครับแต่จริงๆแล้วหมายถึงว่าพอเราอายุยี่สิบกว่ายี่สิบแล้วจริงๆแล้วเราเราเราสามารถเริ่มทำสามารถเริ่มดูแลตัวเองได้แล้วยิ่ง
ก็คือทำได้เลย ใช่
ยิ่งเราเริ่มเร็วเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้การหย่อนคล้อยเนี่ยมันชะลอไปได้เร็วด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ใครที่
ใช่
จริงๆแล้วก็ลองศึกษาดูก่อนก็ได้แล้วก็มันมันช่วยเรื่องความเรียบเนียนด้วยเรื่องความแน่นของผิวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆเราสองคนให้ความสำคัญกับผิวหน้าไหนความสำคัญกับผิวหน้าขนาดไหนแล้ว
ก็
พีพีน่าจะมากเลยฮะ
เลยเหรอ
ใช่เพราะเขาเป็นคนดูแล
มาแค่ไหน
อ้าวก็จะแต่งงานป้าก็ต้องสวยป้า
ตัวเองเขาเป็นคนดูแลตัวเอง อ่า
เออ เตรียมตัวเนาะ
เออ
ใช่ไหม
ชงเลยอ่ะ
<laughs>
ก็ก็ให้ความสำคัญนะผมเพราะว่าเราทำงานอยู่แบบว่าหน้ากล้องทุกวันอะไรเงี้ยส่วนหนึ่งก็คือเรื่องผิวก็เป็นเรื่องของความมั่นใจด้วยเราเลยรู้สึกว่าแบบ
อ่าโอ้โหถึงว่าผิวดีมาก
มั่นใจเลยเหรอมั่นใจเลย
<laughs>
ก็ก็เราก็อยากมั่นใจไงแล้วก็อยากมีผิวที่มันดีอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ได้ครับถ้าหลายๆคนอยากมั่นใจเหมือนพีพีแล้วตัวบิวกิ้นยังไงต้อง
ต้องต้องถามบิวกิ้นเลยอะ
ถ้าอยากมั่นใจเหมือนพีพีต้องทำยังไง
ต้องถามบิวกิ้นไงต้องถามบิวกิ้นไง
อยากมั่นใจเหมือนผมเหรอก็ทำ Oligio สิฮะ
เออ
อ่าใช้ Oligio ปุ๊บเราพอผิวหน้าผิวหน้าเราดีกรอบนงกรอบหน้าเราชัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเดินออกไปด้วยความมั่นใจว่าเอ้ยเราก็ดูดีใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
เดินยังไงเดินมั่นใจอ่ะเดินให้ดูหน่อย เฮ้ย
นี่
อ่าเนี่ยอ่ะยังไม่ทันเดินเลยทำไมมั่นใจแล้วอ่ะ
เอา
ตื่นมาก็มั่นแล้ว
เออ
<laughs>
เอาฝากฝาก
ก็ฝากไว้
ฝาก
เอาฝากหน่อยฝากหน่อย
ฝากหน่อยฝากหน่อย
ครับผมก็ฝาก Oligio ไว้กับทุกคนด้วยนะครับผมใครที่อยากดูแลตัวเองนะครับดูแลหน้าของตัวเองนะครับให้กระชับขึ้นสุขภาพผิวหน้าดีขึ้นเรียบเนียนขึ้นแล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนกับใบหน้านะครับ อย่าลืม Oligio ครับผม
อ่ะโอเคเพิ่งกลับจากเดินสายโปรโมทซองแดงมา
ครับไงบ้าง
ไทเปกับฮ่องกงเป็นไงบ้างคะ
ฮ่องกงกับไทเป เป็นไงบ้าง
ก็ถือว่าเป็นอีกประสบการณ์ที่สนุกนะครับผมไม่ได้กลับไปประมาณปีนึงแล้วเนาะปีหรือสองปีนะ
ประมาณปีสองปีนี่แหละ
ปีสองปีนี่แหละครับผมที่ไม่ได้กลับไปเลยแล้วก็พอกลับไปแฟนๆก็ให้ การต้อนรับดีมากๆครับผมแล้วก็น่ารักมากๆได้ไปเจอพี่ๆสื่อที่นู่นด้วยครับผมก็สนุกมากๆครับ
เขาบอกว่าห้างแตกอีกแล้ว
ก็ ครับขอบคุณมากครับโชคดีครับผมว่าจริงๆแล้วแฟนๆเขาก็ พอเรามีงานใหม่ๆมีภาพยนตร์ที่ไปเข้าที่ ฮ่องกงแล้วก็ไทเปอะไรอย่างเงี้ยทางแฟนๆเขาก็มาให้การต้อนรับของเราเป็นอย่างดีครับ
ครับผม
ซึ่งล่าสุดในในไทยก็ยังยังมีอยู่ในโรงอยู่ด้วย
สร้าง
ใช่ครับในไทยก็
แล้วก็มี เพิ่มความพิเศษไทยไทย
อ่า
อ่าใช่ครับก็ที่ไทยก็ยังอยู่เนาะแต่ว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ
ใครที่เข้าไปดูภาพยนตร์นะครับในช่วงนี้นะก็จะมีความพิเศษขึ้นมาอีกเพราะว่าอ่าช่วงของ
เออ
end credit นะครับก็จะมีการเพิ่มซีนมาอีก
แอดเพิ่ม
ใช่เป็น
ด้วย delete scene ต่างๆอะไรเงี้ยก็จะมี ไม่บอกจำนวนดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ลองเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์ดู
อ่า ไปไปที่ไปที่นู่นก็ไปสร้างมีมมาเยอะเหมือนกันนะ
เหรอฮะ
ใช่
เออ
อันไหนครับพี่หนุ่ม
ไปทำอะไรมาจำได้หรือเปล่า
เออไปทำอะไรมาบ้างจำได้ไหม
จำไม่ได้
เออจำได้ปะเนี่ย
เธอทำอะไรมาบ้าง
ฉันจำได้หมด
อะไรบ้าง
เรื่องดี
แสดงว่าจำอะไรไม่ได้เลย
ๆจำได้สิ
อ่า
จำอะไรได้
ทะเลาะเธอไง
เอ้า
<laughs>
เป็นยังไงเป็นยังไงคะ
เฮ้ย ฉันไม่เคยทะเลาะกับเธอนะ
อ่า
เธอโกรธอะไรฉันเหรอฉันทำอะไรให้เธอไม่พอใจเหรอ
เออ
ได้ฉันจะบอกทุกคนตรงนี้เลย
อ่าบอกอ่ะลองบอก
อ่าเอาบอกมา
บอ
ดู
บอกมา
กว่า
ไม่มีไม่มีทะเลาะกันนะครับ
อ่า
อ๋อ
ก็ไปแบบว่าสนุกสนุกอ่าไปโปรโมทครับ
อืม
ครับ
อันจริงรู้สึกว่ามันเป็นขวัญใจตีหมวยรู้สึกไงบ้างคะ
สนใจตีหมวย
ก็ ก็ดีใจดีใจนะครับจริงๆแล้วผมว่าผมว่ามันมันก็เป็นเป็น magic อย่างหนึ่งนะครับการที่หมายถึงว่าเราทำ ภาพยนตร์ แล้วก็หมายถึงว่ามันสามารถ ออกไปสู่ต่างประเทศได้อะไรเงี้ยออกไปสู่ที่หลายๆที่ที่อยู่นอกประเทศไทยได้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าก็ก็ดีใจที่แฟนๆนอกประเทศก็ให้การตอบรับเราเป็นอย่างดีแล้วก็จริงๆแล้วอ่าด้วยการที่พอพอมันเป็นหนังรีเมคเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือการพาหนังเรื่องนี้กลับสู่ต้นกำเนิด
ครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยเลย
ครับผม
อันจริงรู้สึกไงที่หนังยัง ตะเวนฉายไปหลายๆประเทศ
ไม่ไม่กี่ประเทศ
ดีใจครับดีใจมากๆก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเราสองคนด้วยแล้วก็ทางพวกเราสองคนแล้วก็ทีมงานทุกคนก็ตั้งใจกับกับภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆผมดีใจที่เหมือนทุกๆคนได้จะได้มีโอกาสได้ชมภาพยนตร์ของเราครับ
ต้องหาคิวเดินสายไปเรื่อยๆนะครับอีกหลายประเทศเลยค่ะ
ก็จริงๆถ้ามีโอกาสที่ดีเราก็อยากจะไปทุกๆที่ทุกๆที่ครับ
ก็อยากจะไปครับใช่ครับ
จริงการทำงานกับผู้ทรงอิทธิพลด้านบันเทิงของเอเชียเป็นไงบ้าง
ผมไม่กล้าทำอะไรเขาหรอกครับ
อ่ะเปลี่ยนละเมื่อก่อนจะต้องถ่อมตัวไม่ถ่อมตัวละ
อ่า
เขาคือ
เออ
เนี่ยยุง
ผู้ทรง
เขาคือผู้ทรงอิทธิพล
เออ
แห่งเอเชีย
เออ
คุณพระขอเสียงปรบมือ
อ่ะเป็นไงบ้างความรู้สึกเป็นไงบ้างความรู้สึก
ถูกต้อง
พี่เป็นไงบ้าง
ถูกต้องเลยเหรอ
พี่เป็นไงกับกับกับคนที่แบบเขามองเห็นความสามารถของเรา
ดีใจครับดีใจ ก็ดีใจครับดีใจมากๆแล้วก็คือตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกันครับเห็นตามแท็กที่แฟนๆแท็กมาเหมือนกันแล้วก็พอเข้าไปอ่านอะไรเงี้ยก็ก็ช็อกเหมือนกันครับผมว่าเออเหมือนเราก็ติดอยู่ในผู้ทรงอิทธิพลของเอเชียด้วยครับผมก็ติดตามมาทุกปีเหมือนกันไม่คิดเหมือนกันว่าปีนี้จะได้ครับก็ก็ขอบคุณทุกๆคนมากกว่าครับผมแล้วก็พี่ว่ารางวัลนี้สำคัญจริงๆมันคือแฟนๆมากกว่าที่ให้ให้การ support พีเสมอครับผมกับทุกๆผลงานที่พี่ทำครับ
ถือว่า เป็นเพราะอะไรถึงที่เราแบบหนึ่งในสามสิบ
เป็นเพราะอะไรเหรอฮะ เป็นเพราะอะไรถือว่าเป็นเพราะอะไร
เพราะว่าเขาทรงอิทธิพลครับพี่จริงๆหมายถึงว่าใครที่อยู่ใกล้จะรู้เลยว่าเขาเป็นคนที่ทรงอิทธิพลจริงจริง
แล้วเรารู้สึกยังไง
ใหญ่ใหญ่เรารู้
เรารู้สึกได้ถึงอิทธิพลของเขา
กับ
โอ้โห
จนมาถึงวันนี้เลย
ด้านไหนบ้าง
จนถึงตอนนี้
ด้านไหนบ้าง
หลายด้านอยู่ฮะ ด้านความสุขไงเขาแบบ
อ่า
ทรงเหมือนกับว่าเป็นเป็นผมว่า อ่ะจริงจังเพราะว่าพีพีเขาเป็นคนที่หมายถึงว่าความเป็นตัวตนของเขาแล้วก็ผมว่าสิ่งที่เขานำเสนออะไรเงี้ยมันก็ไปสร้าง
ให้ความสุข
motivation สร้างเสริมสร้างความมั่นใจสร้างแรงขับเคลื่อนอะไรในใจคนหลายๆคนเลยทั้งความสามารถของเขาการก้าวข้ามผ่านความมั่นใจของเขาอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ สมศักดิ์ศรีของเขา
พูดดีนะเนี่ยพูดดีนะเนี่ย
เออ
เห็นไหมล่ะเขาทรงอิทธิพลไหมล่ะพี่
พี่
เรียกว่าเป็นเพราะความมั่นอย่างนี้เหรอ
เออพี่
โอ้ย
เฮ้ย
มั่นใจ
มั่นใจ
ความมั่นใจ
พี่ step จากนี้จะยากขึ้นไหมสำหรับพี่หลายคนอาจจะโฟกัสมากขึ้นในการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็พี่ว่าทุกๆงานก็ก็ยากหมดนะครับแล้วก็พยายามจะทำงานให้มันออกมาดีที่สุดครับผมยิ่งงานกับคู่กับบิวกิ้นอย่างเงี้ยก็ยิ่งยากพี่ใครจะไปโอ้โห อิทธิพลของเอเชียนี่ของโลกใบนี้อย่างเงี้ย สู้ไม่ไหวอ่ะ
ของโลกเลยเหรอ
ของโลกใบนี้
ตายละ
ครับผมก็ก็ตั้งใจทุกงานครับแล้วก็ พี่ว่าความยากมันก็เป็นข้อดีเหมือนกันเพราะว่าทุกๆครั้งที่มันมีโจทย์ที่มันยากขึ้นเนี่ยเราก็ได้พัฒนาตัวเองเพื่อทำงานให้มันดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นด้วยครับ
อยากได้ความคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์จากความหน้าหวานของบิวกิ้นตอนเมื่อก่อนเป็นกิ้นพีตอนนี้จะเป็นพีกิ้นแล้วนะ
เอา
ทำไมอ่ะ
<laughs> โพอาจจะเปลี่ยนนิดนึง
ผมยาวไง
ผมยาว
เพราะมัน เพราะมันมีความปอยหวาน
เขาจะเป็นคนสวย
หวานปอยหวานอ่ะ
นี่ขนาดตัดผมแล้วนะเนี่ย
เออนะ
ตัดผมแล้วฮะ
เออ
ตอนนี้พี่จะเป็นจะกลายเป็นคุณกฤษแทนแล้วนะ
คุณกฤษเหรอ
เป็นกฤษ
เขาบอกเขาจะเป็นแบรดพิตต์
จ้า
อ๋อ
ยังไงบ้างเป็นบ้างเป็นไงบ้างแบทพีทได้ไหม
แบดอย่างเดียวไม่พิต
เอาเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างทรงนี้เป็นไงบ้าง
ตรงนี้นะครับ
เออ
อยากอยากเป็นแบรดพิตต์ครับแต่ว่าตอนนี้พอเริ่มไว้มามันเริ่มเป็นอ่ะแบรดพิตต์บู
เออ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็พยายามพยายามแบบหาทรงใหม่วันนี้ก็แบบ
พี่โอ้
ช่าง
my god
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต่อเลย
ทรงอิทธิพลจริงๆอ่ะ
จริงเออ
ไม่หล่นเลย
ทรงไหนทรงอิทธิพล
ทรงอิทธิพล
ก็ทรงไหนเขาก็เขาก็น่ารัก
เออพี่ว่าเขาหน้าหวานไหม
มีวันหนึ่งเขาถักเปียด้วยนะ
เออ
รอบหน้าถักเปียสิ
ได้แล้วถักเปียแต่ว่า ขับเดี๋ยวลองดูครับ
เออไอ้ที่ฉันไม่เคยอยากเป็นแบ็คพีทคะ
ก็พอดีแบบไปไปเจอ magazine ครับตอนนั้นมีมี ผมมีแบรดพิตต์มีทอมแฮงค์
เออ
มีทอมครูซ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งเป็นจำจำไม่ได้น่าจะเป็นเลโอนาร์โดมั้ง
อ่า
แล้วแบรดพิตต์เขาแบบผมยาวอย่างเงี้ยปะบ่าแล้วก็แบบ
อ๋
อ่า
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
อแล้ว
สักครั้งลองดู
เออ
เหมือนเลยเหมือนเลย
ดีไหม เหมือนแบรดพิตต์เหรอ
เหมือนเลย
เหมือนใคร
เหมือนเลย
เหมือนใคร
เหมือนอะไร
เหมือนกันพี่เหมือนกัน
เหมือนแบรดพิตต์ไงเหมือนแบรดพิตต์
อ๋อ
อ่า
ช่าง ช่างผมบ่นไหมกิน
อะไรนะฮะ
ช่างผมบ่นไหม
เซ็ตยากเลยอะ
ก็
เออ
แรกแรกๆก็จะมีบ้างครับช่วงช่วงที่มันเหมือนกับว่าเหมือนกำลังจะยาว
อ่า
แต่ว่าก็ยังไม่ยาวอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าพอมันประมาณเนี้ยก็เริ่มเริ่มเข้าที่เริ่มเข้าที่ครับ
อ่า
curl อะไรเงี้ยมันก็เริ่มสวยขึ้นแล้ว
เรายากขึ้นไหมในการดูแลตัวเองเพราะสระผมทีเนี่ยกว่าจะแห้ง
ใช่ก็ก็จริงๆเป็นการไว้ผมยาวที่สุดในชีวิตก็ต้องไดไดนานนิดนึงแล้วก็อ่าพอดัดผมมันก็จะเริ่มมีปัญหาเรื่องอ่าผมแห้งบ้างก็ต้องแบบนวดผมมาร์คผมอะไรอย่างเงี้ยใช่ ครับ อะไรครับ
ว่าไงครับแบทพี
อ่า ว่าไงครับผู้ทรงอิทธิพล
เอาไปกันสองคนอ่ะสองเดือนคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
อ่ะ
ครับ
คอนเสิร์ตล่าสุด
ตอนนี้เตรียมพร้อมไปถึงไหนแล้วมันใกล้แล้วมันไม่กี่วันละ
ก็เครียดๆอยู่ครับ ก็ เหลืออีกประมาณ สอง อาทิตย์แล้วครับผมที่จะไปเจอกันสำหรับเอ่อ Billkin and พี พี Krit The Red Envelope Wedding Concert ครับผมก็
สองที่
พวกเราก็ช่วงนี้ก็ซ้อมเนาะทุกๆวันเลยครับผมหลังจากอีเวนต์นี้ก็เดี๋ยวไปซ้อมกันต่อ
มันมีอะไรต้องปรับต้องอะไรไหมพอจริงๆพอถึงขั้นตอนการซ้อมจริงๆหลังจากที่เราเคยคิดไว้
จริงๆช่วงช่วงนี้ก็ไม่ได้ ไม่ค่อยมีอะไรปรับมากนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของเอ่อ
อืม
การฝึกซ้อมมากกว่าอะไรเงี้ยเหมือนว่าฝึกซ้อมในห้องฝึกซ้อมร้องฝึกซ้อมเต้นแล้วก็ทั้งร้องทั้งเต้นไปพร้อมๆกันแล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะเป็นเอ่อ step ในเรื่องของการลง venue จริงขนาดจริงอะไรอย่างเงี้ยรวมกับแดนเซอร์จริงรวมกับอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปหลักๆเป็นเรื่องของการฝึกซ้อม
อืม
ซีนงานแต่งจะมีเกิดขึ้นบนเวทีจริงๆใช่ไหมคะ
อะไรนะฮะ
ซีนงานแต่ง
ซีนงานแต่งอะค่ะ
ซีนงานแต่งจะมีจริงๆใช่ไหม
เออหลายคนคาดหวังเรื่องซีนงานแต่ง
มันเป็นคอนเสิร์ตงานแต่งไงมันก็อาจจะต้องมีซีนงานแต่งบ้าง
อ๋อ อ๋อ
อ่า ใครจะกล้ากับผู้ทรงอิทธิพล
เอาอีกแล้ว
อ่า
เออ
แหวนแหวนแหวน
แหวนอยู่ไหน
เตรียมแหวนหรือ
อยู่ไหน
เออ
ยังคะ
อยากได้
แหวนอยู่ไหน
งานแต่ง
แหวนเขาอ่ะมี มีเป็นร้อยวงพี่
อ๋อ ไม่แล้วของเราที่ให้เขาอยู่ไหน
อะไรนะฮะ
ของเราที่ให้เขาอยู่ไหน
เอออยู่ไหนแบทพิท
เราเตรียมหรือยัง
มันยังไม่ถึงมันยังไม่ถึงงานเลยโจลี่
อยู่ไหน
โอ้
เออโจลี่เหรอ
โจลี่
เดี๋ยวนี้
โจลี่คาดหวังไหมคะแหวน
โจลี่
เดี๋ยวนี้
โจลี่ก็คาดหวังนะครับ
อ่า
อยากได้ใหญ่แค่ไหนคะ
แล้วต้องอุ้มบุญด้วยไหม
<laughs>
เป็นโจลี่อะ
อยากได้แหวนใหญ่แค่ไหนบอกเขาสิ
ไม่ใหญ่อะแบบกลางๆก็พอ
เออ เออ
ห้าถึงสิบ
กะรัต
กะรัต
กิโล
กิโล
ขนาด
ห้าถึงสิบล้านกะรัต
โอ
อ่า
้
มันมีเหรอ มันหาได้เหรอ พีพีไม่ต้องสนใจกันหรอกอะไรอยู่บนมือพีพีมันก็ทรงอิทธิพลเหมือนกับตัวเขา
เออ อ่ารอแต่ว่าล่าสุดปล่อยคอนเทนต์ออกมาเรื่องแบบว่า
อ่าเออ
ความเห็นไม่ลงตัวกันแล้วเนี่ยงานแต่งยังไม่เริ่มจะนี่แล้วเนี่ย
ตัวเออ เออเริ่มเริ่มตีกันแล้ว
ขัดแย้งกันแล้วเนี่ย
ผมเป็นคนแบบเรียบง่ายอะผมเป็นคนแบบอ่า
เออ
คิดแบบ สบายๆง่ายๆอะไรเงี้ย
คืออะไรที่หนูชอบแบบพี่
อ่า
เออ
เขาก็ชอบขัดตลอดเลย
อ่
อ่า
เขาจะฝืนตลอดเลยใช่
า
อืมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นไร
ไหม เออแต่พี่คาใจเรื่องที่ฮันนีมูนอ่ะ พี่บอกว่าไปอิตาลีใช่ไหมแต่กินบอกว่าไปอัมพวา
ไปอัมพวาฮะ
อัมพวานี่คือจะ remind ไปถึงวัน
หนูบอกหนูไปทะเล
อ่า
อัมพวาของบิวกิ้นอ่ะคือ remind ไปวันแรกๆที่เราเจอกันหรือเปล่ามีคนบอกว่ารีย้อนวัยหรือเปล่า
วันแรกๆที่จะเจอกัน
เธอเคยไปด้วยกัน
ไป เพื่อนๆไง
อ๋อ
เออ มีแฟนคลับเขามาจับจับ
แม่
จับผิด
ก็ช่างจำกันได้อะไรนะฮะเปล่าช่วงนี้เขาบอกว่าต้องสนับสนุนเศรษฐกิจการท่อง
โยงจับโยง
ใช่ใน
เที่ยว
อ๋อเออเลิศ
เราก็
ไทย
เราก็เลยบอกว่าเที่ยวในประเทศ
เออ
อ่า
เรารู้สึกว่าไปอัมพวาดีกว่าตลาดน้ำไทย
อ่า
คิดถึงวันเก่าๆเหรอคะ
อะไรนะฮะ
คิดถึงวันเก่าๆเหรอ
คิดถึงทุกๆวันที่ผ่านมา อ่า
<laughs>
ค่ะแบทพิท
อ้าว
<laughs>
เอาแบบ
ฮะ
อ่ะตอนนั้นมีมีมน้องเกลที่บอกว่าอะไรคนแทว่าเกลเลือกกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อาบิเกลเหรอครับ
อบิเกลอบิเกล
ก็
หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
เกลเขาอาจจะไม่ชอบคนมีอิทธิพลนะฮะอาจจะแบบ ชอบคนแบบ
ชอบแบทพิท
ชอบแบบนี้
<laughs> เกลน่ารักอ่ะน่ารักเออ
เออ เป็นไงเป็นไงบ้างเจออะไรๆแต่ละครั้งเป็นไงบ้าง
น่ารัก อะไรฮะ
เจอแต่แต่ละครั้งเป็นไงบ้างแต่ละครั้งที่เจอเป็นไงบ้าง
จริงๆเพิ่งเจอครั้งแรกครั้งแรกตอนเมื่อรอบนั้นแหละครับรู้สึกว่าโห
ครั้งแรกเลยปะ
น้องน่ารักมากน่ารักมาก friendly มาก
น้องเหมือนตัวการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เจอรอบสองอะไรก็ก็น้องก็น่ารักดีครับ
อืมอันนู้นไหนที่คนแซวว่าแบบว่าเกลเลือกกินอะไรอย่างเงี้ย
เกลเลิกกิน
เอา ก็ขิงเลย
เกลเดี๋ยวพอเกลโตขึ้นนะ
เกลจ๋า
อ่า
เกลจะรู้ว่า
อ่า
เกลเลือกผิดคนครับ
โอ้
อ่า
ผิดยังไงครับผิดยังไงผิดยังไง
อะไรนะ
ผิดยังไง
แล้วเราก็
ไม่ผิดไม่ผิดก็แบบว่าเกลเลือกพี่กินก็ได้อ่า
อ่า
พี่กินเขาเปย์หนักอยู่แล้วอยากได้ของเล่นก็ขอ
อ่า
พิสูจน์มาแล้วเหรอ
อะไรนะ
พิสูจน์แล้วเรื่องเป็นหนังที่พิสูจน์มาแล้ว
พิสูจน์มาแล้ว
เขาเคยซื้อของให้เด็กๆเยอะ
อ๋
อ๋อ
ไง
อ
โอเคนะ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มาถ่ายรูปกันโจลี่มา
เดี๋ยวเรียกเออ
ได้ดิแบทพิท
อีกแล้ว
เหมือนใช่เนี่ย
<laughs>
อยาก